โอ้พี่เดียพี่
ผมบ่เห็น
ปาดอากลากเลย มานแล้วมานแล้วโอ้เป็นสั่นเลยพุ่นน่ะ เออ เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นสั่นเลย เห็ดขอน เห็ดขอนเห็ดบด
กำลังอ่อนๆเลย
งามอยู่เด่นเนาะ
เบิ่ง น้ำตะไคร่น้ำค่ะใส่ไปเลยบัดเห็ด
ลาว
ดูลาวค่ะ ผักขาเขาเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันกับทีมงานเก่าเนาะพี่น้องหลังจาก
จ้า
ห่างเหินกันกันไปเกือบเกือบปีเนาะ
แม่น
<laughs> วันนี้ก็มาพบมาเจอกันแล้ว
สิบกูมือ ข้างคือหอด
จ้าวันนี้ก็ มาเลาะหาเห็ดน้ำเสาเจยค่ะ
ครับผม
ในรอบสัปดาห์
เมื่อวาน
ในรอบ
บอกง่ายๆซะ
เห็นเสาเจยได้เห็ดขอนหลายเนาะก็เลยมาเลาะเบิ่งค่ะมามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะค่ะพี่น้อง
สัปดาห์ เออ ปุ่น
แล้วเจอหมานแล้ว
แมนครับ
เสาเจยเบิ่ง
เด้อค่ะ
เมื่อวานเนี่ย
ถือว่าให้ถือว่าให้อ้ายกับเอื้อย
หลาย
warm up ก่อน
แมนวอร์มเครื่อง
เพราะ
ๆจ้า
กันเนาะ
ว่าใกล้สิเริ่มเข้าฤดูเฮ็ดเต็มที่แล้ว
อืม
บ่ได้หาเห็ดสิบมื้อก็ ขึ้นหอดแล้วเนาะขึ้นหอดป่าแล้วค่ะ
คือหอด คือหอดปลา
ก็หลายมืออยู่ก็มันก็แหลงเนาะฝนเพิ่งตกมา
ค่ะ ค่ะ
แม่นครับเมื่อวานนี้น่าน่าจะตกทั่วเนาะเมื่อวานเนาะ
เมียน
ตกทั่วเลยตกแห้งตกตกงามอยู่
สุรินทร์ก็ตกบุรีรัมย์ก็ตก
แม่น
จ้า
อ้อมข้างอ้อมแอวตกไปเลย
ตกเบิดเลยเศร้าใจเข้ามาแล้วตัวนั้นแม่ได้มาละ
หมานแล้ว
หมานแล้ว
อ้าวสิให้แม่หมานเด้ออ้ายอืม
ประเดิมประเดิมกับตาให้เนี่ย
อืม
เปิดนะเออนะ
เห็ดบด
เห็ดบด
มื้อนี้พามาหาเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนนั่นแหละค่ะ
เห็ดขอนเนาะค่ะ เห็ดอื่นว่าท่านออก นะพี่น้อง
แม่นครับจะน้อยก็น่าจะเป็นเห็ดตระกูลเห็ดเผิงเนาะ
เมียนค่ะ
ถ้าถ้าฝนตกเร่งๆจะน้อยเห็ดเผิงออก
แม่นครับ จบ จบจากเฮ็ดขอนเฮ็ดบดนี่แหละ
แม่นครับผม
เออเห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งหวานอหยังเห็ด
แม่น ไป
แม่น
สารพัดเห็ดผึ่งปะ
ลุยเลยพี่น้อง
ไปพี่น้องไปลุยครับผม
ไป
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้พาพี่น้อง เข้าป่าให้เห็ดน้ำกันครับมื้อนี้นี่
พี่น้อง
เห็ดขอน เห็ดขอนเห็ดบด
กำลังอ่อนๆเลย
นี่งามอยู่เด่นเนาะ
เบิ่ง นี่เพิ่นบ่ทันแก่เด้อค่ะเพิ่นยังอ่อนอยู่
บ่คัดแก่เลยครับ ถ้าขอนหน่อยๆเนาะ
โอ้ขอนใหญ่ๆคือเพิ่นน่ะเนาะ
เนียนอยู่ ขอนใหญ่ๆแบบเก็บหมองเดียวได้ใส่ถุงปุ๋ยไหม เห็ดพวกนี้ก็นิยมเขานำไปซุปได้พี่น้องไปซุป
ไปซุปไปแกงค่ะ
ไปซุปไปลาบไปแกงก็ได้
ดอกเป็นอ่อนอยู่ค่ะนี่
ดอกอ่อน
แกงใส่หน่อไม้
เนียนแกงใส่หน่อไม้
ซุปกระเสียบเนาะ
ไปซุปไปลาบ เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่พี่น้องเฮ็ดแนวนี้
ฝนไอปลาคุณชมดีอยู่
นี่ดีสองดอกบอกไงเบอร์เลยเลย
ปลาเพิ่นเปียกดีอยู่นี่ จังหน่อยเฮ็ดปกติออก
นี่ดอกหน่อยๆเก็บเอาในข้างหลังนี่ เก็บไปเลยอื่น กินได้คือเก่า พวกตะคอนนี่ก็เต็มกระตาแล้วพี่น้อง ไป
พวกแกงแล้วเนาะ
ลุยอีกลุยอีก โอ้พี่เดพี่ ปาดอากลากเลย มานแล้วมานแล้วโอ้เป็นสั่นเลยพุ่นน่ะ เออ เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ เป็นสั่นเลย เห็ดขอน กำลังพอดีเลยครับนี่กำลังพอดีเลย
ขอนขาวหรือเฮ็ดบดไอ้
ฮะ
เฮ็ดขอนขาวหรือเฮ็ดบด
จักว่า <laughs> เห็ดขอนแล้วนี่กำลังพอดีเลย
เฮ็ดบดเฮ็ดบด
เห็ดบดบ่
มันเป็นขอนขาว
กำลังงามเลย อื้อหืองาม
มันคืองามแท้
เฮ้ยขอนนี้ก็พ่อแกงเดี๋ยวนี้
งามงามงาม
ขอนนี้พ่อแกงแล้ว
ปาด
ตัวนี้เป็นต้น
ขอนเดียวนี่พอแกงเลยเนาะ
ขอนขย้อมเลยเนาะ
แม่น
ต้นขย้อม
แม่นบ่บ่วิดบ่วิดมาส่อง
เก็บเก็บบาวิดละสิญาติเลยเก็บเก็บเก็บ
เออฮะ <laughs> เก็บเลยเนาะ
เก็บเลย ช่วงนี้ก็เห็ดเป็นเห็ดคอนแหละพี่น้องออกแน่นอนก็น่าจะเป็นพวกตระกูลเห็ดเผิงเนาะ
แม่นค่ะ
เห็ดเผิงคมล่ะคาซิมาก่อนหมู่ เพิ่งขม
สองขอนกับพวกเก่ง
สองขอนพ่อเกียง ได้ความชื้นเขาก็ออกเลยแหละเห็ดมัน
แม่นค่ะ ฝนมาเพิ่นก็ออกโลดเนาะ
เขาสิออกน้ำขอนม่วงเนาะขอนม่วงขอนบาก ขอนจิก
ต้องขย่อม
ขอนขย้อมอาจารย์
ดอกน้อยๆเพิ่น
ดอกน้อยๆ
ดอกกำลังพอแกงเลยจ้ะนี่
เป็นลาบเนาะสับสับลาบ พี่น้องอาจสิสงสัยว่าลาบไปได้คนไทยเนาะ ลาบแบบลาบหมูแหละพี่น้องคือกันเลย
ไปสูบ
ไปสุปเป็นลาบก็ได้
อืม
นี่บ่สองขอนครับพ่อแกงล่ะ นั่น
พอแกงพอสุกแล้วเนาะค่ะ
<laughs>
แบกขวานมาให้
โอ้ขอนละสองดอก
โอ้
เอาไปเฮ็ดพื้น
ไปเฮ็ดพื้นไปทั้งเฮ็ดทั้งพื้นมาตี
อืมอุ้ยแบกแกขลาดขลาดมาบักอย่างหลายได้อายมันขู่เบิดยังวะ
เดี๋ยว
ไม่คู่
เก็บ เก็บใส่รถไปไว้เฮือนบ่ดีบ่
เนาะ
อันนี้เอาบ่ได้เนาะ
บ่มันตัวนี้เดียว
แต่อ่อนอยู่ไหนเนาะ
อ่อนอยู่นี่ยังอ่อนอยู่หลังยัง
ถอน
เป็นงานใหม่ขยอม
อ่อนอยู่ เนียน งาใหม่ก็หลายอยู่หักคนก็
มันขยอมหลาย แม่น
นี่เด้นี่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 
อันนี้อ้าย
ไผ
นี่
เออเนี่ย
นี่เด้นี่หลายดอกอยู่
นั่นมันเข้าใจแบกมาบ่เบิดที่นั่น
เอายกขึ้นมาเนี่ย
เอ
นี่เด้
อ
นี่ไปซูมก่อน
ตื่มอยู่นี่
ถูก
อ
กินบ่เบิดเด้อืสูตรนี้
ม
มันอ่อนถือฝนมันก็อ่อน
ไม่ขยอมเพิ่นเป็นหลัก
เมื่อยแบกค้อนจนเมื่อย
หมดหมด
ถูเบรกมาให้เนาะ
ทิมหมด ปลากันเด้อพี่น้อง
ไป เขายังมาทัดออกนี่
ออกแล้วโอ้เห็ดว่านออกดี
จ้า
ค้อนมันหลาย
เฮ็ดบ่ทัดออกดีปลาเนี่ยนี่บ่ทัดออกค้อนเป็นหลุมๆอยู่
ค้อนมันหลายอยู่เนาะ
เนี่ย
คอนหลาย
มันท่านออกดี
เห็ดก็ได้ไปแกงอยู่ดอก ใส่เห็ดเท่า โอ้หอมเนาะ ถือกินแต่เห็ด
หอมได้เห็ดขอน
<laughs> ถือกินเห็ดหอมหอมตะลุ่มอยู่
เดี๋ยวเราไปแกงใส่หน่อไม้
เอาไปแกงใส่หน่อไม้
แกงใส่หน่อไม้ที่หามาเมื่อวานเด้อค่ะพี่น้อง
อิ หยังดอก ยำขาดบ่ละอาย
ครับ เมียยำป้อนกันเลยตัว
ใส่ไปอีกเอาเถาๆเอาให้อาย
หอมอีหลี
หอมเฮ็ดบดหอมตัวไปไป
หอมเห็ด
ตัดขาเพิ่นออก
ไปกลับบ้านจะไปแกงเห็ดต่อเนาะ
จ้าไปเบิ่งเมนูแกงเห็ดค่ะเห็ดขอน
แม่นครับ แกงเห็ดใส่หน่อไม้ที่หาเมื่อวานนี่แหละ
ใส่หน่อไม้
ไปเอาเดินทางกลับ
ค่ะ
มาถึงบ้านแล้วเนาะครับผม แกงหน่อไม้
ถึงบ้านละค่ะเฮากับแกงหน่อไม้ที่เฮาไปไปซับเมื่อวานเนาะว่าเฉิด
แม่นครับนี่
จ้านี่หน่อไม้ปลาค่ะพี่น้อง
ใส่เห็ดขอนอยู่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 หลานหลาน
หน่อไม้ปลากับเห็ดขอน
หลานกำลังดื้อเลยพี่น้องกำลังดื้อเลยนี่
ร้านหน่อยกำลังดื้อเลยจ้ะ
กำลังดื้อเลยนี่ เผลอบ่ได้เลย
บ่ได้ลูกบ่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็ว
เผลอบ่ได้เลย เผลอบ่ได้เลยเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน่ากำลังดื้อเลยพี่น้องเอ้ย กำลังหยาดของดีๆเลยป่ะทีนี้ไปเลย
ไปแล้ว
<laughs> นั่นสิมากวนแล้วจอมกวนแล้ว จอมกวนแล้ว
บ่ได้เลยมามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นั่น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 
เอาคนใดอีกเอา
<laughs> สิได้แกงบ่มื้อนี้
เอา เสือกเอาเสือกลามไปเอาเสือกลามไป
<laughs> พูดเสือกพูด
ไป
บ่ต้องลามกันแล้วเดี๋ยวอยู่เอาเดี๋ยว พูดไปเลย ไป ไปเลย <laughs> กำลังเป็นตะตี <laughs> ไปเลยฮะ ฮะบ่ต้องยิ้ม ไอ้หนูบ่ต้องยิ้ม
นี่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 
บ่ต้องยิ้ม
อืม
<laughs> กำลังหยาดของดีๆเออนั่น
เออนั่น
มาแกงตัว มีน้ำยานางเนาะ
จ้าน้ำยะนางเฮาก็ขันแล้วแล้ว
คันนี้
เห็ดขอนที่หามาค่ะ
เห็ดคอนไปเก็บมามื้อนี้
ก็เหลือเอาแต่ดอกอ่อนๆเพิ่นเนาะค่ะ
แม่นครับ
แก่จักหน่อยเฮาก็เอาไว้สุก เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายหรอกเนาะ
เก็บไปนำแนมแนมคนไปนำพี่น้อง
แนมร้านหน่อยไปนำ
แนมร้านไปนำ
ทั้งแหนงทั้งนอเนาะค่ะ
ไปหาหน่อไม้ก็ก็ได้แหน่เนาะไปแกงไงหนึงพุ่นแหละ
จ้า
เฮ็ดก็ได้แกงหนึงล่ะพี่น้องมื้อนี้
นี่ข้าวเบื่อค่ะ
แกงแบบลาวๆเด้อครับผมแกงแบบลาวๆโอ้นี่ผักเข้าเบิ่ง
จ้า ไปตูลาว
ผักถือฝนเนาะเมื่อวานเนาะซื่นกันมาเลยผักอีตูลาว
จ้า ผักคะมีหน่อยหนึ่งค่ะ
ราคาหน่อยหนึง โอ้เสียงคนหน่อยเขากวน ชื่อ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 มาแล้ว <laughs> เบิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
นั่นนั่น
มาแล้วโอ้โอ้โอ้
นั่น มาไก่บ่แล้วก็จะมาเศร้าหมอหยุด <laughs> หยุดหยุดเลยสวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับคนขี้ดื้อไปแล้ว
อีกแล้วใส่น้ำปลาแดกเนาะจ้ะ
<laughs> มาอีกแล้ว พรพี่น้อง
มีลูกโดดน้ำตะไคร่น้ำค่ะใส่ไปเลยบัดเห็ดค่ะ ใส่แล้วเราก็รอแค่เดือดแค่นั้นเลยจ้ะรอสุกเนาะ อือหือเป็นตาเสียบ ฝารอเดือดค่ะรอสุกเนาะ
ได้แล้ว เริ่มวุ่นวายแล้ว เริ่มขี้ดื้อแล้ว <laughs> เริ่มดื้อแล้วไปเลย กินกล้วยเร็ว
กล้วยสุก
อ้ำอ
อืม
ื ม อ้ำ
เมือกแล้วบาน เออ
เมือกแล้ว เศร้ารอแล้วเศร้ารอแล้วเมือกแล้ว เมือกแล้ว อ้ำเร็วอ้ำอาปากอ้ำ อ้ำ
โอ้
อ้ำ อ้ำ
โอ้หิวหิวโอ้
อือ
อ่าอ้ำ แซ่บบ่ อาแซ่บบ่
อ้ำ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 
อืม
อืม เฮ้ยยันบ่อยู่ซื่อๆขี้ดื้อ ตัดขี้ดื้อ คนขี้ดื้อพูดนะ
ก่อนกล้วยสุกเด้อจ้ะ
คนขี้ดื้อ พูดอ้าปากรอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำลูกนกเลยว่านี่อ้าปากรอเลย อ้ำ
โอ้โหว้า
<laughs>
ไป
อู้จะทนพลาดแล้ว
ใส่ผงนัวกันค่ะพี่น้อง
ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับ
เดือดผ่านๆเลยเนาะ ใส่น้ำปลาจ้ะ
อาหารจากธรรมชาติพี่น้อง ของเสียบ
อืม
น้ำตาลจักหน่อยเนาะ
ค่ะใส่น้ำตาลตัดหน่อยนึงค่ะ นิดเดียวค่ะ อ่าขั้นตอนสุดท้าย
นี่แหละนี่จังหอมตัวนี้แหละ ผักอีตูลาว
ตูลาวค่ะ ผักขาเขาเนาะ ปิดไฟเลย
อุ้ยหอมหอมผักอีตูลาวกับผักขา เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอน หน่อไม้ป่าเฮาก็ไปสับเมื่อวานเนาะค่ะเห็ดขอนเฮาก็ไปหามามื้อนี้ค่ะพี่น้องกับหมู่สาวเจยค่ะก็เอามาแกงเลยเนาะ
มื้อนไปหาอีกว่ามื้อนี้เนาะ
<laughs> ไปหาเลาะบ้าน
หน่อไม้ไหมไปหาหน่อไม้ไหม
หาเลาะบ้าน
แม่นอยู่
หอมผักขา <laughs> ทั้งแหนงทั้งหนอเนาะค่ะ เอาก็แกงใส่กัน เด้อพี่น้องกินแกงเห็ดนำสาวจิ๋ม
เออถ้ามีไข่มดแดงใส่เนาะ
โอ้ยเหมาะเลยเลย
เหมาะเลยถ้ามีไข่มดแดงใส่นี่ เบ้ยตาแซ่บพี่น้องสดร้อนๆเนาะ กับข้าวสวย
กินแกงเห็ดนำกันเด้อจ้าพี่น้องแกงเห็ดใส่หน่อไม้เนาะค่ะ หรือว่าหน่อไม้ใส่เห็ดนั่นแหละ
อืมหน่อไม้ใส่เห็ดก็ได้เห็ดใส่หน่อไม้ก็ได้
<laughs>
<laughs>
พี่น้องมาชิมให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ อาหารป่าจากธรรมชาติค่ะ หามาจากป่าแล้วก็มาแกงกินมาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
หามาจากป่ามาแกงในเมือง <laughs>
อืม สดร้อนๆแซ่บค่ะพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นสิกรอบ หน่อไม้ยามนี้นี่เพิ่นบ่ทันได้ถูกฝนหลายเพิ่นสิแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ พ่อเฉิดสาวจิ๋มตลอดมาเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าว่าเฮาสิไปทางใดเนาะพ่อเฉิด จ้าเฮาสิเข้าป่าเข้าดงไปหาอิหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งก็รอชมเนาะค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ